เอาละฮะผมก็ ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Attack on Titan นะฮะ เหมือนจริงนะแต่อันนี้เป็น Attack on Titan สองนะ แต่ว่าเดี๋ยว ก็ถ้าใครอยากเล่นผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะ ถ้าผมเร็วเกินไปผมอาจจะไม่ได้ทิ้งลิงก์ก็ได้นะ ผมลงให้ทุกคนได้ ได้ยินหัว เดี๋ยวผมตัดก่อนนะฮะ นี่ฮะ ผมเริ่มจะรู้แล้วว่าจอยผมกำลังจะพัง ก็คือตอนนี้คือกดไม่ได้เลยนะ นั่นไงกดได้แล้วก็ขอกดหลายครั้งบ้างนะครับ ก็ถ้าได้ยินเสียงแล้วก็ขออภัยด้วยนะ ฮันจิคือฮันจิมันชอบรีไวหรือเปล่าวะ มิคาสะเอ็กเคมันเอเลนเยเกอร์ รีไวเอ็กเคมันโอ้โหเต็มชัดชัดชัดเดี๋ยวตัดโอ้ยทุกคนผมเปิดมาแล้วนะ อืมถ้าแบบ อืมสวยนะสวยสวยสวย สวยแบบนี้ใช้ได้แบบนี้ใช้ได้แบบนี้ใช้ไม่ และอีกอย่างก็ชอบใช้ อะไรที่มันน่าสนใจ น่ายูทูบ อืม โอ้จุดขึ้นมาแล้ว มา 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 ปุ๊บ ฟันขาก่อนฟันขานะ เฮ้ยไททันเยอะไททันเยอะนะไททันเยอะอือหือ อือหือมีเพื่อนมาช่วยมีเพื่อนมาช่วยนะ มีเพื่อนมาช่วยนะ อืมมีเพื่อนมาช่วยมีเพื่อนมาช่วยสบายใจแล้วโอ้โหเมื่อกี้ตอนนั้นไม่มีใครมาช่วยเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมตอนนั้นไม่มีใครมาช่วยหืมตอนนั้นไม่มีใครมาช่วยเอาละมึง ฟันขาแล้วอย่าหัดเดินนะอย่าหัดเดินนะ อืมโดน เท่นะ เอา ไป อืม
ตุยทั่วมาดอกไอ้ตุยฮอดก่อน เอาเดี๋ยวจังได
เดี๋ยว ถ้ามีเสียงอะไรขออภัยด้วยนะฮะ ก็บ้านผมก็เป็นแบบนี้นะ ก็ไม่ต้องตกใจฮะบ้านผมเป็นแบบนี้ ดังนิดนึงเวลาอัดคลิป
เสี่ยวเสียที
ผมบอกแม่แล้วว่าจะอัดคลิปเนาะ ผมก็เพิ่งนึกได้ว่าแม่จะบ่นผม <laughs> โอ้โห
แม่มันไม่เกี่ยวส้มตำ เอ้าไม่กินเลย
อือหือ
เอาฟองกินส้มตำลูก
เดี๋ยวผมตัดไปเลยนะฮะ นี่นะทุกคน เป็น นี่นะ นี่ นี่ ปุ๊บ อืม โอเคครับทุกคนมันมีอะไรมาไม่รู้ มันมีอะไรมาขดขวางผมก็เออได้ท่านฮะ อืม เฮ้ยทำไมมันมีมันไม่รู้ปุ๊บเราต้องมีเวลาฆ่าอะไรท่านก็ไม่มีนะ อืม มันจะเก็บ damage ให้เยอะ อืม อืม ถ้าใครอยากเล่นเป็นเล่นในโหมดนี้ก็สามารถเล่นได้นะ เดี๋ยวมากูอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นั่นเนี่ยรู้แล้ว มาแล้ว อันแน่ คิดว่าผมไม่รู้นั่นเลย ตื้อ หรือว่าเอ็กแมน หรือว่าเอ็กแมนหรือว่าเอ็กแมนหรือว่าเอ็กแมน หรือว่าเอ็กแมนหรือว่าเอ็กแมน เออผมจะบอกก่อนนะ ว่า ไอ้สีแดงๆคือไททันยังไม่ปลดนะ ไอ้ไอ้สีเอออะไรวะไอ้สีฟ้าๆอะมัน มันคือที่ป้องกันกำลังจะพังนะ ก็ที่มันยังไม่พังนะ ก็หรือว่าอาจจะเป็นพวกมนุษย์นะ เป็นพวกกองสำรวจอะไรประมาณนี้ นะ ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมรู้ฮะว่ามัน ทำอะไรแบบไหนนะ เพราะ ผม เป็น ผมเป็นแฟนเรื่อง Attack on Titan สองนะ เดี๋ยว ในโหมดนี้มันเล่น ได้เอเล่นกับทั่วทั่วไปอะทุกคนอาร์บินอาร์เลิร์เอออะไรวะแอนนี่เยเกอร์ เออได้หมดทุกคน แกนคิโตเรียอะไรเนี่ย อันนี้ประมาณนี้นะคน นี่ ผมเห็นไททันนะ โอ้ที่ป้องกัน มา อืม มันได้ตายไปสักที ฮะ ทำให้มนุษยชาติไม่เกิด หืม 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 อืม จะจบแล้ว จะจบแล้ว จะจบแล้ว
แค่เบียร์ให้บัตรนี้เลย
ก็แปลภาษาไม่รู้นะ ก็ไม่ได้แปลภาษาให้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว เออ เร็วเร็วเร็วสู้ต่อไป สู้ต่อไป เพื่อมนุษยชาติ อืม ดีฮะดี เกมเนี้ย ดี ฮันจิ ฮันจิมีอะไร ฮันจิ ฮันจิ หืม หืม มีอะไร มีอะไรกำลังฆ่าไททันอยู่ โอ้ยไอที่ป้องกันนี่นะ อืม มันจะหมดแล้วทุกคน มันจะหมดแล้ว อืม มา อือบดแล้ว มาบดแล้วนะทุกคนบดแล้ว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  เท่ไปเลยลูกพี่ เท่เท่เท่ แล้วมันยังเอ้ยมันยังไม่หมดเลยทุกคน หรือว่ามันมาอยู่วะ อืม ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันมาอีกได้ไงวะ หรือเครื่องผมมันกระตุกยังไงเออไม่เห็นมันกระตุกยังไงไม่รู้ หมายังไม่ตายเลยอย่างนั้นเลย อืมโอ้ย ที่จริงอะถ้ามันแบบชีวิตจริงก็โคตรน่ากลัวนะทุกคน อืม เดี๋ยว ยังไม่เสร็จภารกิจ มีตัวสีแดงอยู่นะ มันอยู่ไหนวะ แต่ว่าต้องไปทางนู้นนะ เออใช่ใช่ใช่ไหนวะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนมันเสร็จ
พิซซ่านะลูก
นี่ฮะเนี่ยตัดเลย นี่ฮะ อืม เดี๋ยวตอนนี้ผมกดไม่ได้แล้ว
เติมพันหนึ่งบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่ามายุ่งดิไอ้นี่ยังฟันคออยู่ เอาเฮ้ยเครื่องเหล็กลิงไงอะ
แต่แต่เราแล้วก็มาถึงวันพันสอง
เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่
พันหนึ่ง
ผมมีวิธีการตัดคลิปแบบใหม่ด้วยนะ
เพิ่มเพิ่มถึงห้าร้อย ว่า
เดี๋ยวกระตุกปะเนี่ย
ตอนนี้ซื้อมาพันหนึ่ง
เออมันกระตุกจิบหายนี่ เราตัดเลยนะฮะ โอเคฮะตอนนี้ มันทำการอะไรไม่รู้นะ เอ้ย ฮันจิ
มาเติมเพิ่มเกินไป
เดี๋ยวมันต้องฟันไงวะเดี๋ยวมันต้องฟันนะทุกคน เดี๋ยว ใช่ไหม ฟันเหรอ โอ้ โดนทิ่มตั้งเยอะนะ ก็ถึงว่ามันเกิดมาเยอะมากเลยเดี๋ยวผมตัดเลย โอเคฮะ มามาต่อ มาต่อนะมาต่ออืม มาดูมาดู มันมีคนหนึ่งทุกคนที่มันบอกว่าผมไม่ได้เล่น มันมีไอ้คนหนึ่ง มองมีการตัดคลิปแบบไหนนะ <laughs> มันมีคนหนึ่งเดี๋ยวผมตัดไปเลยฮะ ไอช่องแก้มอะไรไม่รู้ทุกคน ช่องแก้มอะไรมีขอบคุณด้วย บอกว่านายไม่ได้เล่น บอลมาแล้วเว้ยบอลมาแล้ว มาดูกันบอสจะเป็นไดโนเสาร์หรือเปล่า วี ไม่น่ากลัวเลย มีบอสด้วยหรอแกน่ะ มีบอสด้วยหรอแก มันมีบอสนะ ที่จริงบอสอาจจะเป็นแอนนี่ก็ได้ไททันเกาะอะไรประมาณนี้นะทุกคน ถ้าไม่ใช่ไททันเกาะก็เป็นแอนนี่หรือว่าไททันยิมนะที่กินแม่เอลินไป ไหนว่าบอสไม่เห็นอะ นี่ นี่ไง บอสบอสบอสตูบ บอสให้ทุกคนบอส เดี๋ยวผมตัดไปเลย นี่ค่ะทุกคนบอสยังไม่ตาย บอสยังไม่ตายผมลดเสียง โอ้โอ้ย มันจะสู้ได้ไหมวันเนี้ยอืม อืมโอ้ยกระตุกแหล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 ก ก็ขออภัยด้วยนะคะมันก็แหลกแหลกนิดนิดนึง นิดนิดนะนิดนิด ปิ๊ก เฮ้ยคือมันไม่ตายทุกคนผมอยากให้ไอ้บอสแม่งตายไปไวๆเลย เนี่ยมันไม่ตายมันก็จะเอาเลือดมาใหม่ทุกคน อืมเอ้ยตายสำเร็จ ตูบเป็นไงพวก อืมนะ ฮันจิเย่ฉันคือฮันจิ ฮันจิ ฉันไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้เลย ผมแปลออกจริงทุกคนผมก็เลยไม่แปลให้แบบนั้นนะก็เลยไม่พิมพ์ให้นะ โอเคโอเค น่าเดี๋ยวผมตัดไปเฮ้ยทุกคนไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดี เออ อืมอืม ปล่อยสักทีนี้อุ้ยสงสารเพื่อนวะ อุ้ยสงสารสงสาร โอ้สงสารจริงวะ นี่ มึงคายออกดิ เฮ้ยมึงคายเพื่อนเหรอดิ ฮะ โอเคก็ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ